ไม่ได้ ไม่ก็จะพูดว่าได้ไม่ได้
สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่
ถ้าเราจะพูดว่าได้ ไม่ได้
ปิกนิกคาเฟ่นะครับ นี่ครับ พรุ่งนี้นะฮะ
ได้
สงกรานต์ปีนี้อยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขครับ
ไม่ได้ ได้ ไม่ได้
อยู่บ้าน
นี่ครับ สปาเกตตี้เบคอนเป็นแห้ง
ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าใครบอกว่า
สเต็กหมูสลัดครับ
ไม่ได้จะฉันจะเตะหน้าของคนนั้น
เด็กหน้าอะไรเปิ้ลพูดจาไม่เพราะอีกแล้วนะ
บอกว่าไม่เพราะ
เดี๋ยวจ้างได้ไปเรียนโรงเรียนกันใหม่
ไม่
ใครสอนต้องเสกหน้าเสกหน้าใคร เจมส์สอนน้อง
แต่ถ้าใครพูดว่า ใช่จริงๆก็ ยกไปข้างนอกตัวอยู่กัน ถ้าใครพูดถ้าใครพูดเจนจะไปจัดการ ถ้าเจนได้ยินเสียงเจนจะไปจัดการ ใครพูด มากนะ ปุ๊ด ปุ๊ด ตัวเองตายแล้ว ถ้าไม่มีบัวตายถ้ามีบัวจะไม่ตาย ว่าเป็นคุณเบบีไหม ฮะว่าเป็นคุณเบบีไหม เบบี มา เป็นคออันสีเหลืองๆหน่อย
เดี๋ยวตกลงไปนะเจมส์ ระวังตกน้ำ
นี่ มีใจซูเปอร์ฮีโร่ไหมเนี่ยน่าจะไม่ใช่เพราะ นี้แต่ก็อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่มาก เป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็จะตายถ้าเป็นไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ก็จะไม่ตาย อยากตายไหม ไม่ เป็นตายอยากเป็นคนสกาย เพื่อไม่อันก็โกรธกันไหม จะเป็นคนตัวใหญ่เพื่อเป็นคนตัวเล็ก จุดจุดจุด เตสีฟ้าคนดื้อสีเหลืองคนดี คนดื้อ อาแท้ อาแท้
ไปละเจอกันคลิปหน้าครับ